ครับ L ห้าสิบ คันนี้ก็เปลี่ยน ซีลล้อหลังนะครับ มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ อันดับแรก นะครับ ก็คลายน็อต ล้อ ไว้ก่อนด้วยมือนะครับ แล้วก็จากนั้น เราจะมาขึ้นสแตนกันนะครับ แล้วก็ขัน ด้วย มือก่อนนะครับ แล้วค่อยยิง แต่ถ้าไม่ยิงก็ขันด้วยมือให้เสร็จเลย แต่ที่ขันคลายเสร็จก็เรามาตั้งสแตนก่อน จากนั้นเราก็มาใส่สแตนนะ ใส่ตรงนี้นะตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะรองไม้ก็ได้ ไม่รองก็ดี แต่รองดีกว่า เพราะว่าเราจะใส่ เราจะถอด ถ่ายน้ำมันด้วยนะครับ หรือเราจะถ่ายน้ำมันก่อนก็ได้นะครับ ก่อนนะครับเพราะว่ามันสแตนมันจะเกะกะนะครับ เราถ่ายน้ำมันออกก่อน ถ่ายก็มีสองอันนะครับ ตัวน็อตนี้นะครับ แล้วก็ เบอร์สิบสี่ของดุมล้อนะครับ เราถ่ายออกทั้งสามตัวเลยนะครับ ครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบสี่ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนซีลดุมล้อหลังนะครับ เราก็ต้องถ่าย น้ำมันออก สองข้างเลย ตัวนี้เป็นลมเรายังไม่ได้ถอด โอ้จะเตี้ย นะครับ ก็ ถ่ายน้ำมันเสร็จแล้วเรามาขึ้นสแตนกัน ไปก็เรามาตั้งสแตนกันเลย
Ada tu ban si. ដាក់កលត្រេនេះញ៉
เลย อู้ ก็ขึ้นแค่ให้พอล้อลอยนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ขัดน็อตล้อออกนะครับ ตัวชุด คานใบมีดนี่นะครับ ก็จะถอดน็อตตัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็เราถอดเบอร์สิบเจ็ดของสลัก ถอดสลักออกนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ออก ขั้นตอนต่อไปก็ถอด ตัวเสาหลังคานะครับออก หรือไม่ก็เรายกทั้งโครงหลังคาก็ได้นะครับ ถอดน็อตออกหมดแล้วก็ยกเสาออกได้เลย ก็ตอนนี้ไม่ได้ถอดโซ่นะครับก็ใช้ไว้อย่างนี้เลย ง่ายกว่านะ ต่อไปก็ ถอดเอาคานลงนะครับแล้วก็ ถอด น็อตดุมล้อได้เลยนะครับ ถอด น็อต ดุมเลยนะครับ รอบๆนะ อันนี้ก็ทำความสะอาดข้างบนนี้เสร็จแล้ว ก็ตอนถอดก็จะล้างทำความสะอาด ข้างในนะครับ ใช้ค้อนยางเคาะนะครับให้อานิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใช้ไขควง แงะ เราก็ถอดมาได้แบบนี้แล้วก็เราก็ถอดลูกปืนนะครับแล้วก็น็อต เหล็กดูดสามขา ดูดลูกปืนออกนะ
ซื้อได้ใน Lazada ทั่วไป เลย
ตอกตัวล็อก ตัวนี้ออกแล้วก็ใช้ เจเลื่อนตัวใหญ่นะครับหมุนน็อตออกนะครับ
เมืองข้างนอกก็เซ็ต
ถ้าตกได้สวยครับจะเอามือหมุนได้
เออดับไหน โอ้ไม่ออกครับ
จากนั้นก็คว่ำลง กระแทกลงนะครับ แล้วก็งัดซีลออก จากนั้นก็ทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซีลใหม่นะครับอย่าลืมเอาปลอกซีลออกด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ไม่ได้ นี่
อ๋อมีแค่ตรังครับแค่ตรัง
จากนั้นก็ขัดทำความสะอาดนะครับล้างข้างในแล้วก็ใส่ซีลตัวใหม่ไปได้เลย ชโลมเจระบีนะครับให้มันลื่นๆหน่อยนะครับ เวลาเราใส่เพลามานี่จะได้ง่ายนะครับเลิกอันนี้ตัวเดียว ชโลมให้มันลื่นหน่อย แล้วก็ยกกระแทกนิดหน่อยก็ได้ครับ
นี่ก็สูตรลับ
ทีนี้ก็ซีลเข้าสนิทแล้วนะครับ ก็ยกไปใส่ ที่ล้อนะครับ ใส่ปลอกเข้า แล้วก็ใส่ปลอก รีบรีบจัดนะครับลืมลูกปืน อ่าอย่าลืมใส่ลูกปืนด้วยนะครับ ก็เฟือง ไปก็น็อตล็อกน็อตนะครับ ใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่ในการล็อก
หนึ่งเกลียวฮะหนึ่งเกลียวฮะ
เสียงดังพัดลมหน่อย ร้อนวันนี้ร้อน
อายุเข้าแบบ ฝนตก ทนได้
จากนั้นล็อกด้วยประแจเลื่อน ให้แน่นพอสมควร
พอประมาณนะ
จากนั้นเราก็ตอก ล็อก น็อต
จังค่า
อ๋อ นี่ครับ
แต่แค่
ตกแต่งเลย้
นี
จากนั้นก็ใส่ลูกปืน เข้าไป
ไปจังหวะไหนครับ ตึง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 
แล้วก็ ตี รอบๆให้เข้า จากนั้นเราก็มาทากาว <coughs> ทากาวรอบๆนี้แล้วก็ยกมาใส่ครับ จากนั้นก็ยกเข้า หนักนะครับ
จะเลิกกัน เอ้ย
หมุนหารูสตัดนะครับให้พอดีนะครับ คลุก จากนั้นเราก็โยกโยก หมุนเข้า สนิทนะครับ หรือว่าใช้ค้อนเคาะเข้าเลยก็ได้ นี่
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
จากนั้นก็ใส่น็อต เข้าไปเลย โอ้หวาน
ดูฮะ
เอ้ยใส่น็อตได้เลย ใส่ น็อต ดุมล้อหลังเข้าไปคืนแล้วก็ใส่คานใบมีดนะครับแล้วก็ใส่เสา หลังคาใส่ล้อกลับคืนก็เป็นอันเสร็จ
ส่งงาน
การ ถอดเปลี่ยน ซีลล้อหลัง แทรกเตอร์คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็การถอดคล้ายๆกันนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ